คมหัวแขนนะจ๊ะ ผมหัวแขนเลย จะบ่ได้ตั้งเกินไป เพราะว่าแขนใส่ฟองน้ำหัวแขนใส่ฟองน้ำก็จะเป็นนูนๆจักหน่อย แล้วก็จะดึงให้มันลงนะคะ เหมือนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าถ้าเป็นผู้ของผู้หญิงอ่ะเป็นผ้าผู้เป็นผ้าไทยนะมันจะสวยแต่หัวแขน เสื้อสูทต้องคมลงไปจักหน่อยนะจ๊ะ การรีดผ้าถ้ามีตัวรองก็จะกัน กันมันได้นะคะแต่อันนี้ของช่างน่ะจะมีตัวหน้าหน้าเตาหน้าเตากันมันอยู่ ถ้าใช้เตาธรรมดาที่ไม่มีตัวไอ้ ตัวหนามันนะคะมันสิอยากมัน การรีดผ้า